สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้นะฮะก็ฟุตบอลไทยสายยอดี้นะครับก็จะพาไปเกาะติดความเคลื่อนไหวนะครับฟุตบอลทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ปีนะครับที่ก็ได้เตรียมเข้าแคมป์นะครับฝึกซ้อมภายใต้การคุมทัพของมาโคก๊อกเคิลนะครับกุนซือคนใหม่ชาวเยอรมนีนะครับที่ก็ได้รับโอกาสในการคุมทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ชุดนี้นะฮะซึ่งทางมาโคมัคเคิลนะครับก็ทำงานร่วมกับทีมงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยนะครับซึ่งก็มีทั้งโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขรวมถึงแอนโทนีฮัสสันนะฮะผู้อำนวยการเทคนิคนะครับซึ่งก็จะเป็นการนะครับนำนักกีฬาที่มาจากโครงการค้นหาป่าช้างเผือกหรือรายการ Talent ไอ ดี นะฮะภายใต้การดูแลของฟีฟ่าและสมาคมระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับณสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะโดยการเก็บตัวนะครับทางมาโกคอกเคิลนะครับเฮดโค้ชชาวเยอรมนีก็มีแผนนะครับในการแบ่งนักเตะทั้ง ห้าสิบหก คนออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละ ยี่สิบแปด คนเพื่อลงลึกถึงรายละเอียดในการฝึกซ้อมและกำหนดนะฮะแนวทางในการเล่นของทีมชาติไทย U สิบเจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขันและการต่างๆที่จะมีขึ้นซึ่งก็ถือว่านะครับเป็นก้าวสำคัญนะฮะในการที่จะพาทีมชาติไทย U สิบเจ็ด นะครับก้าวสู่ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ปีโดยเฉพาะในรอบคัดเลือก AFC U สิบเจ็ด Asian Cup ซาอุดิอาระเบีย สองพันยี่สิบหก รอบ qualify นะครับซึ่งก็จะจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะโดยทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ชุดนี้นะครับก็ได้มีการประกาศรายชื่อทั้งหมด ห้าสิบหก นักกีฬานะครับแบ่งเป็นกลุ่มออกมาดังต่อไปนี้นะฮะเริ่มที่กลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับก็จะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับกิติพจน์สาธิตพานุวัฒน์จากโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคารชวินชุมทองโรงเรียนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมพัชรพลคำสุขโรงเรียนพระแม่มารีสาธรภูพิวัฒน์เคนวิเศษโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทวัฒธิกรชัยพัฒน์จินดาโรงเรียนวิชูทิศอานนท์วงลำโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักปองคุณบัวชัยโยโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาวุฒิกุลแก้วกุลศรีโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาวิภูสิทธิ์ศรีจันทร์โรงเรียนพิชยบัณฑิตกรินศรีเขียวโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมปชาราสิริขันติโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมอชิรวิทย์ล่าจอมใจโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมชนการแจ้งสิทธาเวชโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีณัฐกรรักษาโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีพิทยวุฒิชัยโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีปิยพัฒน์มาลีสายชนโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีธันวาลำกลางโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนรากรทองจลัดโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนสุทธิพงษ์เอกบัวโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนประพลทีเสริฐศรีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนปกรณ์สุทธิประภา โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน พลพิทักษ์รุ่งเรือง โรงเรียนภัทรบพิตร พานุวิทย์เจยาคม โรงเรียนภัทรบพิตร พานุพงษ์เจยาคม โรงเรียนภัทรบพิตร สรวิทย์ศรีลาง โรงเรียนภัทรบพิตร เจ้าพระยากล่ำชม โรงเรียนภัทรบพิตร วัฒนะเดชทอง โรงเรียนภัทรบพิตร แสนภูแก้วเอื้อ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ส่วนรายชื่อนักกีฬากลุ่มที่สองที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ภาคินชัยบำรุง โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ธนพลคีรีทศ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ธนพลทัพเจริญผล โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน พระสุธามั่นเหมาะ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ทวีทรัพย์พันพยัคฆ์ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ภูตะวันพิรุณมาศ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ภูพิพัฒน์เอี่ยมสำอาง โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กำแพงเพชร พบธรรมพรคต โรงเรียนเทวีเอสซีวิทยา หฤทธิ์มั่นศิลป์ โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ชวลิตมั่นคง โรงเรียนเทพศิรินทร์ เอื้ออังกูลเกางิ้ว โรงเรียนปทุมคงคา ก่อพงคำมนาถ โรงเรียนพิชยบัณฑิต เอกรัฐบาเรม โรงเรียนเทพศิรินทร์ วรากรจันยาลิขิต โรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม ชัศวัฒน์สหนันชัยชิต โรงเรียนภัทรบพิตร ประพังกรศรีเจริญ โรงเรียนภัทรบพิตร รัชตะลีวิริยพันธ์ โรงเรียนภัทรบพิตร ธนัทแก้วกลั่น โรงเรียนภัทรบพิตร แทนคุณมาหน้างาน โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย บากินนวลน้อย โรงเรียนมุสลิมสตูลวิทยา พิทยาชัยวรางกุล โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว ศักรนันทิพรักษ์ โรงเรียนวารีเชียงใหม่ ปิยวัฒน์จงมงคลเสถียร โรงเรียนสวนกุหลาบ ปกป้องมณีเดชาประเสริฐ โรงเรียนสวนกุหลาบ นพดลด้วงน้อย โรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัย พบธรรมปลอดชุ่ม โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว กิตวัฒน์นราฤทธิ์ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และกวินบุญเรือง โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับ ทั้งหมดนี่ก็เป็นรายชื่อ ห้าสิบหก นักเตะที่แบ่งเป็น สอง กลุ่มนะฮะสำหรับการเตรียมทีมของทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ชุดนี้นะฮะก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก หรือ AFC U สิบเจ็ด Asian Cup Saudi Arabia สองพันยี่สิบหก Qualify Entry นะครับซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะยังไงแฟนบอลไทยก็ติดตามนะครับเชียร์ให้กำลังใจทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ยุคโค้ชอินซีเล็กกันได้เลยครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะฮะฟุตบอลไทยซายอดี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยซายอดี้สวัสดีครับ